เปย์สาวใน bigo เดี๋ยวคนนี้ขยี้ใจ เด็กๆว่ะคิวเทไอ้เหี้ยพูดจริงปะเนี่ย ว้า อุ้ย
ทำไมช้างพี่ฟิวใหญ่จังเลยคะ
เดี๋ยวนะช้างกูอยู่ไหนช้างกูใหญ่กว่าเอาดิ เอาดิ เอาผมเอาพี่เอาดิ
เอาได้เอาได้ดิมาดิ
กดไลค์กดติดตามสู่6 ล้าน subscriber ไป เอาล่ะทุกคนก็สวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้ก็อยู่ในรายการเฉียบเฉียบโซเชียลสนุกจังว้าว มันไม่เห็นเฟี้ยวเลยเดี๋ยวคุณจะเนี่ยนี่เฟี้ยวอ้าวเนี่ยจะใส่กับมึงเดี๋ยวปัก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 เฉียบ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 ปัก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  เฮ้ยโอปะมันเฟี้ยวกว่าเยอะเลยนะน้องๆอยากจะบอกมีบุคคลคนหนึ่งนะครับทุกคนที่ชอบนั่งดูอะไรไม่รู้นะครับทุกคนวันๆนะครับเฉียบเฉียบทุกคนเป็นบุคคลที่ค่อนข้างรอนะครับทุกคนมีเมียด้วยนะแล้วก็มีหมาทั้งสองตัวในบ้านนะครับทุกคนและล่าสุดก็เห็นถอยรถออกมาใหม่นะครับแต่ผมจะไม่ spoil แล้วกันว่ารถอะไรเห็นว่าในคลิปยังไม่พูดนะแต่เหมือนไปไกลเลยนะทุกคนคือเป็นพี่ที่ผมรักเองนะทุกคนเลยก็เฮ้ยไม่ต้องรักเดี๋ยวตามบทไม่รักนะทุกคนเคยจะบอกว่าเป็นคนที่ชื่อว่าPRIMKUNGเอาละทุกคนก็วันนี้ก็กลับมากับคลิปเปย์สาวใน bigo คือผมไม่ได้เปย์สาวมาบ่อยนะทุกคนเพราะว่าอะไรอยากจะบอกเปย์เยอะก็แบบว่ามันก็แต่ก็อยากเปย์เรื่อยๆมันเหมือนเสพติดไปเลยว่าทุกคนบอกผมว่าผมชอบมากนะทุกคนคลิปนี้คือขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้คือเชื่อกูแต่ทุกคนก็จะดูคลิปนี้เพราะว่าจะมีแบบว่าน้องเลมอนน้องแบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยทุกคนคือโจไม่ได้เข้านานแล้วก็แบบไม่ได้อัปเดตนะจะมีแบบคนใหม่ๆเซ็กซี่แล้วก็น่ารักขึ้นทุกวัน นั่นแหละอยากจะบอกว่าวันนี้PRIMKUNGไม่น่ามานะทุกคนน่าจะอยู่ข้างนอกเนี่ยทุกคนอยู่กับเมียนะครับทุกคนซึ่งผมเฟี้ยวกับพวกผมไม่มีเมียนะครับทุกคนอยากจะว่าเมียไม่มี no เมียนะครับนั่นแหละวันนี้ก็เป็นเวลาของกูแล้วแล้ววันนี้ผมจะมาเปย์สาวนะครับทุกคนขอให้PRIMKUNGไม่มาก็มาเริ่มกันเลยไป bigo วันนี้นะครับทุกคนไม่ได้มีแค่ผมจะมาเปย์สาวนะแต่ว่าวันนี้นะครับทุกคนก็ผมได้โพสต์ลงใน Facebook Fanpage ผมนะครับเข้ามาดูกันเยอะนานๆที่จะมาตอบคำถามผมได้นะครับตอนผมไลฟ์นะทุกคนผมจะแจกรางวัลทั้งหมด5คนด้วยกันนะทุกคนมูลค่ารวมเงินสด 5,000 บาทนะทุกคนก็ตอนนี้เดี๋ยวข้างล่างก็มีทีมงานแบบว่าทีมงาน bigo จาก bigo เลยนะทุกคนก็เดี๋ยวจะเปย์แบบโอนให้สดๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเฟี้ยวมันเฉียบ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 ก็มาเริ่มกันเปย์สาวกันเลยนะ อยากจะบอกถ้ายังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน bigo นะทุกคนก็ดาวน์โหลดกันนะเพราะอะไรครับทุกคนเพราะกูชอบนะครับทุกคนกูชอบมากๆ bigo ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยอ่ะ bigo Live นะทุกคนอ่ะโอ้ยเร็วจริงๆเลยเปิดยังไม่ทันแบบ2วิเลยอ่ะ oh my god oh my god เฮ้ยคนนี้เดี๋ยวนะนี่พี่อุ๋ยผมชอบมากเอ้ยผมติดตาม YouTube อยู่จะมีใครตอบกูปะวะ อุ้ยร้องเพลงเพราะอ่ะ เขาเป็นคนเหนือนะซึ่งอยากจะบอกว่าคืออะไรก็บอกว่าให้คนนี้เป็นภรรยาเชียงใหม่อะภรรยาเหนืออะไรอย่างเนี้ยแต่เขาชอบผู้หญิงอะไรอย่างเนี้ยแต่อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะก็ใครบอกเลยก็แบบถ้าคุณเอ๋ยดูอยู่ก็ถ้าอยากเป็นภรรยาเหนือของผมต่อไปนะทุกคนก็ติด <laughs> พี่ ผมซิมพี่เคยมาคอมเมนต์ช่องหนูอยู่เลยอุ้ยทำไมมีคนเปย์เยอะจังอ่ะอุ้ยเปย์อะไรส้มตำส้มตำ เฮ้ยมีคนเปย์เยอะมากเลยพี่
คิวเทมา
สนใจนะคิวเท
เฮ้ย
คิวเท
ส้มตำเหรอ
หุยส้มตำ6จานมันเท่าไหร่วะเดี๋ยวกูไม่รู้กูไม่ได้คำนวณ
ชอบกินส้มตำอยู่นะคะเนี่ยอย่าเปย์มาเยอะได้ป้าคิวเทถ้าเกิดคิวเทเปย์มาเยอะอย่างเงี้ยเลี้ยงจริงๆเลยดีกว่าที่เชียงใหม่อ่ะ
ภรรยาเหนือ เดี๋ยวนะทุกคนมินตันก็มาวันเนี่ยเดี๋ยวตายแล้วเดี๋ยวมินตันก็มาไม่มีลิตเติ้ลบีมด้วยว่าทำไมวันนี้ดีจังเลยทุกคนมีแต่เลมอนก็มาว่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะสำรวจนิดหน่อยก่อนปิมขอให้ปิมไม่มา เดี๋ยวพวกนี้ใครใจ
พี่มาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ พวกนี้อ้าวปิมขอให้ปิมไม่มา
เฮ้ยเจอพี่คนนี้ด้วยอ่ะ โอ๊ย
เด็กๆว่ะคิวเทไอ้เหี้ยมึงพูดจริงปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เล่นอย่างนี้ได้ไงผมทำงานอยู่เดี๋ยว
โอ้โห
ต้องอย่างนี้10 ถาดเอาดิ ปิมคงสู้กูไม่ได้หรอก
โอ๊ยคิวเท
โอ้ยโอ้ยครับครับโอ้ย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 อยากกินจังโอ้ยส้มตำอะไรอะ
ค่ะ
อะไรอ้าวเดี๋ยวนะเฮ้ยเล่นอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวนะพี่พลนี่ส่งมาเลย10 อันเฮ้ยเดี๋ยวนะพี่พลนี่เดี๋ยวเมียก็ด่าหรอกครั้งก่อนก็บ่นอยู่ว่าเมียด่าเนี่ย ฮะ จริงปะเนี่ย อุ้ย
พี่พอนี้ค่ะ
อุ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยทำไมแม่ผมบ้างอ่ะ
พี่คิวเทก็อย่ายอมเขาสิ
อุ้ยอย่าจ้างอย่างนี้ดิกูยอมเดี๋ยว
หนูจะแตกแล้วอ่ะ
อุ้ยจะแตกแล้วอะไรแตกอุ้ย
พี่คิวเทค่ะ พี่พอนี้ค่ะเฮ้ยไม่มีใครยอมใครอ่ะ
ทุกคนเขาเป็นคนอย่างเนี้ยเขามาแย่งอ่ะ เฮ้ยกูไม่ยอมไอ้เดี๋ยว
อย่า
เนี่ยคิวเทลป้าเนี่ย
นี่
ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ยโหดจังวะตอนนี้กูเปย์ไปหลายพันแล้วอะไอ้เหี้ยพี่ปิมเดี๋ยวเมียก็ด่าหรอกเฮ้ยจริงปะเนี่ย10
วิ
คันเลยเหรอ
แตกแล้ว
เฮ้ยอะไรแตกเดี๋ยวนะยังเฮ้ยแตกกับผมบ้างดิ เฮ้ย100เลยเหรอ100 10 อันเลยเหรอไอ้เหี้ยไปอีกแล้วว่ะผมออกดีกว่าพี่ผมออกแล้วทุกคนผมไม่อยู่แล้วนะเฮ้ยนิสัยไม่ดีอะเดี๋ยวผมไปห้องที่แบบแม่งไม่ตามนะทุกคนเนี่ยคนปิมคุงอ่ะต่อไปลิตเติ้ลบีมนะไม่น่าอยากให้พี่คนนี้เข้ามารักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บ เขาไม่หยอดว่ะ
ส้มตำ10 ถาด
โสดไหมคะโสดจริงปะนี่เอ็กซ์ตัวเล็กสเต็กป่า
กูจะผิดเลยสัตว์เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกันบางหน้าพี่
นะคนนี้ใครใจเอาพี่พิม ไม่ยอมเดี๋ยวไม่ยอมนะทุกคนไม่ยอม
เพราะคำว่าชอบแค่ครั้งเดียว
ไม่ยอม
อุ้ยเดี๋ยวทำไมคิวเทส่งให้บิมเยอะจังใช่ไหมอันนี้คือส่งคูณ10ใช่ไหม
ชอบไง
ทำไมส่งให้เยอะจังเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะเด้อนะ
ชอบ พี่พิมอย่าเมินผมดิผมบอกชอบไง
พิมกับพิมไฟกันอีกแล้วหรอพี่พิมก็อยู่หรอพี่พิมตัวจริงปะเนี่ยตามคลิปอยู่หรอ
พี่พิมอย่า พี่พิมออกไปพี่พิมออกไปโพนี่ใครญี่ปุ่น
เตียว
ไอ้เหี้ยคิสมี
โหนี่ขยี้ใจ
อย่าเรียกชื่อนะ
คุณค่ะทุกคน
เฮ้ยพี่พิมนิสัยไม่ดีอ่ะเขามาแย่งผมทุกคนเนี่ย
วันนี้เป็นแบบวันรวมยูทูบเบอร์เหรอคะ
ไม่มาผมคนเดียวพี่พิ
พี่ปิมอยู่กับใครคะวันนี้มากับแม่ค่ะพี่ปิมอยู่ในนี้จริงๆเหรอคะพี่ปิมแสดงตัวหน่อย
มอย่าก๊อปปี้ พี่พิม
โอ้พี่ปิมคือโพนี่ขยี้ใจใช่ไหม
ผมโกรธนะผมโกรธนะฟ้องเมียนะ
ตอนนี้คิวเทกับพี่ปิมแข่งกันอยู่แข่งกันทำอะไรเอ่ย
ยิม เลือกใคร
เลือกใคร บิมให้ทุกคนเป็นคนตัดสินดีกว่านะคะว่า วันนี้ใครจะชนะระหว่างเตโอ
ไม่เอาเลือกใครอะเลือกใครไม่เอาเลือกใครเลือกใคร
อะไร
บอกแล้วทุกคนหัวร้อนนะทุกคนคือ มินตันเดี๋ยวเข้ามินตันก็ได้ปิมคงน่าจะปล่อยให้อยู่ลิตเติ้ลบีมไปมินตัน
เบบีโอ้ตำบักหูขอบคุณครับตำบักหูเราไปกินตำบักหูกายไม่ใช่อะไรนะพรุ่งนี้ถ่ายงานแล้วแบบหน้ายังบวมอยู่เลยโพนี่ใครดีใจเฮ้ยเดี๋ยวนะ โพนี่ใครดีใจเอาไปลงคลิปคนงงๆอะอะไรวะ
เจ็บตีนเฮียกูไม่ได้โกหกเจ็บตีนหมดอารมณ์แล้วพี่ทุกคนหมดอารมณ์หมดอารมณ์หมดอารมณ์แล้วคนนี้มันแกล้งผมแล้วคนนี้มันแกล้งผมแล้วเดี๋ยวผมโทรหาพี่ปิมดีกว่า พี่ปิมทำอะไรครับ
ก็นั่งดูนั่นดูนี่ไปอะครับน้องว่าไง
โพนี่ใครใจคุณคุ้นไหมครับ
<coughs> ทำไมอะน้องซีมีอะไรเปล่า
ทำไมต้องเข้าตามผมด้วยเนี่ยพี่รู้ได้ว่าผมอยู่ห้องนั้นนะพี่ไม่เกรงใจคนที่มีทรัพย์สินน้อยกว่าพี่บ้างหรือไงเนี่ยพี่เปย์ขนาดนั้นแล้วผมจะเอาจริงว่าผมใช้เงินหมดแล้วเนี่ยพี่ทำไงดีอะ
ปกติเลยซิมทำไมปกติเลย
อุ้ยดูถูกอ่ะทุกคนมันดูถูกผมมากเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เปมผมไม่ยอมอ่ะเดี๋ยวนะเฮ้ยเลมอนไลฟ์อยู่อ่ะเลมอนไลฟ์อยู่ผมโกรธว่ะ
แล้ว
โอ้มา พี่ปันเดี๋ยวผมขับรถไปหานะผมรู้บ้านพี่นะพี่ส่งโลมาครั้งก่อนอ่ะเมียพี่อยู่ไหมวันเนี้ย
ไม่อยู่ดิอยู่ถ่ายคลิปได้
โอ้ย เฮ้ยพี่เบมผมไม่ยอมผมไม่ยอมเว้ยผมไม่ยอม
เลมอนเจอเลมอนเปล่า
เอาเจอดิเดี๋ยวมาเปย์กันปะล่ะเข้าเลยเข้าเลยผมเข้าห้องเลยเดี๋ยวเข้าห้องเลยจะทัก อุ้ยว้ายพี่ มันแพงอันนี้มันแพง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฟิล์ม
พี่อันนี้มันแพงไปนะพี่อันนี้มันเท่าไหร่เมื่อกี้มันเท่าไหร่999
อันนี้คือราคาต่ำสุดของพี่แล้วอ่ะ
ไม่ยอมไม่ยอมเอาเดี๋ยว กดแล้วกดแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่กดแล้วผม
เฮ้ยซิมเอาเหรอ
เอาผมเอาอ่ะพี่เอาดิ
เอาได้ดิมาดิ
อุ้ยไม่มาแล้วอุ้ยทำไมวันนี้เดี๋ยวนะรถอะไรวะมันแพงกว่านะเมื่อกี้
มาพร้อมกันอย่างนี้มันต้องอะไรแล้วล่ะเฮ้ย
อ้าวพี่ปิมมองไงคิสมี3คูณ3 1,500จัดไป
คิวเทชอบวิวแบบวิวโรงแรมไหมคะ
วิวโรงแรมเดี๋ยวพี่ปิมแป๊บนึงดูวิวโรงแรมแป๊บนึง ว้า อุ้ย
ทำไมช้างพี่ปิมใหญ่จังเลยคะ
เดี๋ยวนะช้างกูอยู่ไหนช้างกูใหญ่กว่าเอาดิเอาดิเอาดิ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้สองพี่เป็นเมื่อกี้2,500เลยอะ
โอ้ป้า
ว้าว
ทุกคนว่าช้างไหนใหญ่กว่ากันอะเดี๋ยวผมแบบเฮ้ยตอนนี้ช้างคิวเทใหญ่กว่าพี่ปิม
เอ้ยพี่ปิมเอาดิช้างผมใหญ่กว่าเยอะเอาดิ
ใหญ่กว่า
เอาไงเอาไงพี่ช้างผมใหญ่กว่าเอาดิ
ช้างคิวเทใหญ่กว่า
เอาตังค์หมดแล้วเหรอ
ไม่ ตอนนี้คิวเทนำอยู่ พี่ปิ
เฮ้ยมันคืออะไรเท่จังอยากส่งบ้างเหรอพี่นะ
คนนี้ชอบ
มากเต็ม
คนนี้ชอบฟัง
ฟองเมียพินโอ้โห โอ้โอ้ ส้มตำส้มตำก่อนส้มตำ
คุณเหลือส้มตำแค่ถาดเดียวเองเหรอ
เชียแป๊บหนึ่งว่ะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะทุกคนยอมไม่ได้ว่ะ พี่ปิมอยากขำผมดิช้าง ช้างเอาดิช้างเอาดิ
โอป้าโอป้าช้างมัน
โอ้ยเชีย พี่ปิมสู้ไหมครับน้องปิมสู้ไหมครับ
เมื่อกี้ช้างพ่นน้ำเยอะมากเลยอะ
สู้ไหมครับสู้เกาหลีบ้างไหมครับ
โอป้า ไหนอะใช่ไหม
คุณผู้ชมครับ ด้วยศักดิ์ศรีครับ
กี้จะเสียมันไป
ครับผมศักดิ์ศรีส่งมาเลยครับ
ดูไปดูมาจะน้ำตก
ขอไปเติมแป๊บหนึ่ง
ขอตัวไปไหนพี่ปิมตังหมดใช่ไหมพูดมาตรงๆ
พูดเดี๋ยวผมมาผมขอ2 นาที
2 นาทีได้ เอาพี่อะไรวะ
โอป้าค่ะ
ว่าไงจ้า
โอป้าอยากได้ท่าไหนคะไหนบอกมาสิตามท่ากวางไง
ถ้ามาเดี๋ยวนะ
เน็ตมันหลุดเมื่อกี้เน็ตพี่มันหลุด
ใช่หรอ
พี่ก็พูดตรงๆว่าพี่ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
เหนื่อยแล้วเนาะไม่เป็นไรพี่ผมเข้าใจผมให้อภัยพี่ผมแต่ก็ไม่เป็นไรพี่ผมก็ไม่ได้อะไรพี่หรอกก็ดีแล้ว
ไม่แต่
ชิวๆอ่ะชิวๆพี่เปรมกง
ซิมหมดยัง
เจี๊ยบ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  อ้าว
ซิมหมดยังอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่
ซิมหมดยัง
ปิมกลับมาแล้ว
ซิม
พี่ปิมอยากให้เขาเอาหนูไปนะกำลังจะพากหนูพี่ปิมโอป้าจะเอาหนูไปแล้วพี่ปิมยอมเหรอ
พี่ไม่ยอมครับผม
พี่ปิมไปนี่ พี่ปิม
มีความสุขไหมครับ
ยอมไม่ได้ค่ะยอม
มีความสุขไหมพี่
พี่ปิม
ผมเงินหมดแล้วเอ้ยไม่ถึงไม่แบตหมดเอ้าไลฟ์จบเฉย
น้องหลุดน้องหลุด
อ๋อเฮ้ยนะผมไม่ได้แพ้นะเมื่อกี้พี่ผมไม่เอาจริงป่ะผมมีเงินเยอะนะพี่ใช่
แต่เลมอนหลุดอะเนาะ
แล้วมันก็หลุด
เอาไว้คราวหน้ากันเนาะค่อยแก้มือกัน
ไม่มีตังค์ พี่ขอยืม 5,000 ได้ไหมพี่
เลขบัญชีเดิมใช่ไหมที่เคยยืมพี่อ่ะเดี๋ยวพี่ได้โอนให้เลขบัญชีเดิมเนาะ
ไม่อยากคุยกับคนแพ้พี่ไม่อยากคุยกับคนแพ้
โอ้เน็ตพี่หลุดอ่ะไม่งั้นพี่ส่งได้ต่อพี่เรื่องเลยเน็ตพี่
นิ้วผมจะกดช้าง10 ตัวแล้วพี่รู้ป่ะเมื่อกี้ ใช่แต่มันดันแบบว่าจบไลฟ์ไปก่อนเลย
โอ้ยเลมอนก็เลยอดได้ช้างไม่งั้นพี่แพ้เลยเนี่ย
จริงเหรอแล้วพี่จะส่งได้กี่ตัว
คือ limit พี่วันนี้ช้างพี่จะได้ประมาณ114 ตัวไง
114 ตัวใช่ไหมผมมีประมาณ320 ตัว
เยอะเกิน
ชิว
ขายรถแล้วเหรอขายเป็น
ขายแล้วซื้อเพชรเนี่ยซื้อเพชรไม่ต้อง
เอาพอแล้วนะวันนี้พอนะ
พอแล้วพี่พอแล้วอยากจะบอกว่าทุกคนก็ฝากติดตามเป็นคงด้วยนะครับพี่อยากจะบอกว่าเราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมจับมือกัน
โอเคจับมือเนี่ยจับมือผ่านกล้องเลยนะ
ตกลงใครชนะตกลงใครชนะ
ให้คนดูตัดสินแล้วกันพี่ก็ไม่อยากจะ
ได้คนตัดสินแล้วกันทุกคนขอบคุณครับพี่เปรมที่แบบว่ามา
อะไร
enjoy กับคลิปผม
ได้ฮะได้ฮะ
ทีหลังบอกผมด้วยว่าพี่จะไลฟ์พี่จะมาเล่นตอนไหน <laughs> อย่ามาแย่งผมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปเยี่ยมอีกจุบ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 ไม่เป็นไรทุกคนอยากจะวันนี้ผมมีรางวัลมูลค่ารวม 50,000 นะครับแจกคนดูนะครับทุกคนก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปขั้นตอนนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดไลฟ์นะครับแล้วก็แจกคนดูก็ไปกันเลยไปกัน นั่นแหละทุกคนอยากจะบอกว่าเข้ามาแล้วนะทุกคนก็วันนี้กติกาวันนี้นะครับทุกคนผมนะครับทุกคนคิวเทโอป้านะครับทุกคนกับทาง bigo นะครับทุกคนก็จะมาแจกเงินสดนะครับมูลค่า 50,000 บาทนะก็อยากจะบอกว่านี่จะง่ายๆก็คือมาถามคำถามเนี่ยแหละ Q&A ง่ายๆถ้าใครแบบ FC ชาว Crazy คิวเทโอป้าก็คงจะตอบได้แล้วนะว่าคำตอบมันเป็นยังไงอะนะทุกคนผมจะถามคำถามง่ายๆเว้ยแล้วก็แบบแบ่งคำถามประมาณว่ารางวัลที่1ประมาณ 25,000 อะไรอย่างนี้รางวัลที่2ก็แบบ 15,000 อะไรรางวัลที่3ก็แบบ3จะ 5,000 รางวัลที่4ก็จะ 2,500 รางวัลที่5 2,500คือทั้งหมด5รางวัลนะรวมทั้งหมด 50,000 บาทนะก็รางวัลที่5มูลค่า 2,500 คำถามก็คือก็เดี๋ยวพิมพ์ยังไงก็ได้นะให้มันดูเวอร์วังก็ได้นะทุกคนผมจะอันนี้คือไม่ได้ซีเรียสหรอกผมจะชอบอันไหนผมก็เลือกอันนั้นแหละแล้วก็ให้รางวัลแล้วกันคิวเทโอป้ากับ PRIMKUNG เนี่ยใครเฟี้ยวกว่ากันอ่ะตอบครับผมทุกคนตอบครับคิวเทโอป้ากับ PRIMKUNG ใครเฟี้ยวกว่ากันแหมก็ต้องคิดคิวเทโอป้าสิบ้าที่สุดแม่งเออมากอ่ะเออกว่าแมวอีก ทำไมคุณรู้สึกไม่ดีวะไม่เอาดีกว่าหล่อของแท้ร้องเพลงพอหน้าตาดีกว่ายอด sub เยอะกว่าสิครับเอ้ยผมว่าชอบอันเนี้ยผมแจกให้คนนี้ดีกว่าเดชาโจนะครับทุกคนก็เดชาโจก็ได้รับไปแล้วนะครับ 2,500 บาทเกมกติกาง่ายๆอันนี้โอนจริงนะทุกคนเกมกติกา 2,500 โอเคคำถามต่อไปนะทุกคนรางวัล 2,500 เหมือนเดิมนะครับทุกคนคำถามต่อไปคือคิวเทโอป้ามีน้องสาวทั้งหมดกี่คนแล้วก็ชื่ออะไรบ้างนะทุกคนตอบครับอันนี้น่าจะยากมากๆอันนี้น่าจะแบบว่าน้อยน้อยคนที่ตอบได้จริงๆนะอ๋อมีคนตอบถูกแล้ว PM พัน WNY นะครับทุกคนอึนเฮถูกต้องครับอึนเฮถูกต้องครับรางวัลต่อไปนะทุกคนเราจะมาแจกรางวัลก้อนใหญ่นะครับทุกคนก็จะมีรางวัล 5,000 บาทนะทุกคนต่อไปเป็น 10,000 บาทแล้วก็ 25,000 บาทนะทุกคนก็พร้อมกันไหมครับ 5,000 บาทวันเกิดคิวเทโอป้าวันนี้เท่าไหร่ครับแล้วก็ปีอะไรมีคนตอบถูกแล้วนะครับมีคนตอบถูกแล้ว OCS นะครับทุกคน 26 มกราคม 1999 นะครับทุกคนทาง bigo จะติดต่อไปนะครับทุกคนรางวัลต่อไปนะทุกคนมูลค่า 15,000 บาทอาหารโปรดของคิวเทโอป้าคืออะไรตอบครับผมอาหารโปรดของคิวเทโอป้ารางวัล 15,000 อาหารโปรดมีคนตอบถูกครับผมมีคนตอบถูก TIWLY Game Set นะครับทุกคนส้มตำไก่ย่างครับผมถูกต้องครับผมอุ้ยคุณเร็วเกินอ่ะ 15,000 ได้ไปแล้วต่อไปนะคำถามยากเลยถึงเวลาแล้วนะทุกคน 25,000 ในช่องคิวเทโอป้าเนี่ยมีสาวๆหลายคนใช่ไหมครับยังไม่ได้ทำใจเย็นใจเย็นขอรายชื่อสาวๆที่เคยออกช่องผม10คนนะครับทุกคนใครพิมพ์มาก่อน10คนเดี๋ยวผมจะให้รางวัลนะค่อนข้างยากนะทุกคน1 2อ๋อมีคนตอบถูกแล้วเดี๋ยวนะคุณนิตานะครับมินตันเลมอน นิตาสวัสดีครับคุณนิตาสวัสดีครับได้ยินไหมครับเอ้ยตื่นเต้นเหมือนกันเลยเอ้ยนิตาถ้าเอาจริงป่ะพี่ถ้าตอบอันนี้ได้อะพี่ได้รับไปเลยนะ 25,000 ทวนกับผมอีกรอบมาทวนทีละคนกัน1 2 3
มีคริสติน่า
อ่ะถูกต้องครับถูกต้องครับ
แจ ฟ้าน้องฟ้า เมจิเกรซเดี๋ยวนะเก๋ไก่ไปยัง
เก๋ไก่ยังไม่ไปครับอ่ะเก๋ไก่5แล้วครับตอนนี้5แล้ว
ยอนไข่มุกทับหัว
จียอนไข่มุก7แล้วครับ
ทับทิม
ทับทิม8แล้วครับ
โมจิโมจิโมจิปิดไปยัง
โมจิโมจิโมจิโกะอ่ะ 9อ่ะเลมอนอ่ะ10แล้วครบแล้ว
เลมอน
อ่ะชื่ออะไรครับเนี่ยนิต้าใช่ไหมครับคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณเพิ่งได้รางวัลไปเท่าไหร่
25,000ไง ขอบคุณมากนะคะ너무 감사합니다
감사합니다 นั่นแหละก็ดีใจทั้ง 5 คนนะ ก็สรุปว่าวันนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับ ทุกคนก็ PRIMKUNG นะครับ ถ้าดูอยู่ก็มีแค้นนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร นั่นแหละแค้นมากนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ชอบคลิปนี้นะทุกคนก็อย่ากระทืบไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งนะทุกคนและถ้าใครอยากให้ผมมาไลฟ์อีกนะทุกคนก็คอมเมนต์กันเยอะนะครับทุกคนกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนเจอกันในคลิปต่อไป